Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Yaneen Channel นะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษนะคะ ก็หลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะทราบเนาะว่าเราเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษเนาะก็เราก็ไปสอบมาแล้วนะ แล้วก็ได้ผลเรียบร้อยนะคะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเราไปสอบภาษาอังกฤษตัวไหนนะคะ ภาษาอังกฤษที่เราเลือกสอบในครั้งนี้นะคะ ก็คือ OET นะคะ หรือว่า Occupational English Test นะคะ ซึ่งเป็นการทดสอบระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษของเรานะคะ คล้ายๆกับ IELTS TOEFL เหมือนกันนะคะ ใช้ยื่นคะแนนนะได้ในหลายประเทศนะ แต่ว่าต้องไปดูอีกทีนึงนะคะว่าใช้ยื่นประเทศไหนได้บ้างนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยใช้ยื่นของนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ แล้วก็อังกฤษนะคะ ส่วนที่อเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นบางรัฐนะคะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะอาจจะต้องศึกษาดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามีรัฐไหนที่เขายอมรับ OET บ้างนะคะ ก็ไปสอบมาเนาะเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะมีสถาบันที่เขาเปิดสอบนะคะ ก็คือ AUA นะคะ ซึ่งอยู่ที่ราชดำรินะคะ ราคาเนี่ยในการสอบ 1 ครั้งเนี่ย 587 ดอลนะคะ ซึ่งเมื่อบวกลบคูณหารเรียบร้อยนะ จ่ายผ่านบัตรเครดิต ราคาตกอยู่ที่การสอบครั้งละ 14,000 บาทนะคะ IELTS เนี่ยครั้งละประมาณ 7,100นะ สอบ IELTS 2 ครั้งนะคะ สามารถสอบ OET เท่ากับ 1 ครั้งนะคะ เราก็ลองดูนะคะว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ การจองสอบ OET นะคะ จะต้องจองก่อนสอบนะคะล่วงหน้าประมาณ 1 เดือนนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องเช็คในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะว่าวันสุดท้ายที่เขาให้จองเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผลสอบเนี่ยจะออกจากหลังสอบนะประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ซึ่งจะช้ากว่า IELTS นะ IELTS เนี่ยจะออกประมาณไม่เกิน 1 อาทิตย์นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าเพื่อนๆเนี่ยรีบใช้คะแนนหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดรีบใช้คะแนนเนี่ยอาจจะต้องสอบ IELTS นะคะแทนนะ การเตรียมตัวสอบของเรานะคะ เรานะคะไม่ได้ติวสอบที่ไหนนะคะ แต่ว่าเราหาซื้อ material นะคะ ซึ่ง material ที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อจากเว็บ OET ออนไลน์นะคะ ก็เราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ซื้อได้นะคะ ซึ่งเราสามารถดูหนังสือนะที่เขาทำ material เนี่ยได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่part ละ 25 ดอลนะ speaking กับ writing นะคะ ที่เราซื้อนะ part ละ 25 ดอลก็ประมาณ 50 ดอลนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะข้อสอบฟรีส่วนอื่นๆนะคะ เราก็หาตามอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่งมีเยอะมากนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องหาดีๆเนาะ ลองดูนะ เพราะว่าเราก็หาจากในเน็ตเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ได้อยากเสียตังค์ติวนะคะ วันสอบนะคะ เราจะต้องไปถึงสถานที่สอบนะคะ ประมาณ7โมงครึ่งนะ เพราะว่าเราจะต้องลงทะเบียนก่อนเข้าห้องสอบนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างนะที่เราไปนะคะ เขาจะมีที่ให้เรารับฝากของนะคะ ซึ่งเมื่อลงทะเบียนถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้าห้องสอบนะ โดยการสอบนะคะ เขาจะเรียงดังนี้นะคะ listening reading แล้วก็ writing แล้วก็ speaking นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแต่ละ part นะคะ เริ่มจาก listening ก่อนนะคะ listening เนี่ยเป็น part ที่รู้สึกว่าง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าเราอะทำข้อสอบในส่วนของ listening เยอะมากนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าข้อสอบที่เราฝึกทำอะมันยากกว่าที่เรามาทำในห้องสอบนะ คือพอฟังข้อสอบแล้วนะ เรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอะ listening อะมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะ แล้วก็มา part reading นะคะ part reading เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 3 part เนาะ A B C นะคะ เราว่า part A กับ part B เนี่ยจะเป็น part ที่ทำคะแนนเราให้เราได้นะคะ ซึ่งเราคิดว่าไอ้ตรง 2 part แรกอะเราน่าจะผิดน้อยมากๆนะคะ น่าจะได้เกือบเต็มอะแต่ว่า part ที่โหดของเรานะคะ ก็คือ part C part C เป็น part ที่แบบเหมือนเขาให้ประโยคมายาวๆ แล้วเราต้องอ่านเราต้องหา main idea ให้ได้ว่าผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อถึงอะไรนะคะ part เนี้ยเราบอกเลยว่าเราทำไม่ทันนะคะทำไม่ทันประมาณ 8 ข้อแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะกามั่วไม่ถูกด้วยนะ ต่อมานะคะ part writing นะคะ part writing เนี่ยเราได้โจทย์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเขียนจดหมายไปหา GP นะคะ ไปอัปเดตคนไข้นะคะ คือคนไข้อะเขามาโรงพยาบาลนะคะ ด้วยเรื่องชักนะ ทีนี้เขาอะจะต้องถูกส่งตัวไปอัปเดตอาการเนาะ ก็คือส่งตัวให้ GP เนาะช่วยกระตุ้นคนไข้หน่อยว่าคนไข้เนี่ยไม่ยอมทานยานะ ช่วยแบบเออกระตุ้นให้คนไข้แบบมารักษาให้ตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยเนาะ ก็ part เนี้ยก็คือตอนแรกที่อ่านนะ ก็คือแบบอึ้งนะ <laughs> อึ้งอึ้งเอ๊ะจะเขียนยังไงนะ แต่พอเริ่มเขียนได้อะคือมันก็ค่อยๆลื่นไหลนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะสุดท้ายก็คือเขียนไม่ทันนะคะ หายไป paragraph หนึ่งเลยก็คือ part เนี้ยรู้แน่ๆว่าเราอะไม่ผ่านแน่นอนเนาะเราไม่ได้เขียนเขาเรียก main idea ที่สำคัญนะที่แบบเหมือนเราจะต้องส่งต่อให้ GP รู้นะคะ ว่าคนไข้คนนี้ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องอะไรอีกนะ ซึ่งมันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของจดหมายนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็เป็น speaking speaking จะมีทั้งหมด2 scenario นะ จะเป็น role play เนาะ role play แรกเนี่ยก็คือมีแม่มาหาพยาบาลที่คลินิกนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยจะต้องได้รับการ boost วัคซีนนะ พวกเตตานัสบาดทะยักอะไรเงี้ย ซึ่งแม่ก็มีความกังวลอยู่ว่าเราควรจะ boost วัคซีนดีไหมเนาะเขาก็จะมาหาด้วยความกังวลอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะต้องให้ความรู้ว่าทำไมถึงควร boost แล้วเราเด็กกลัวเข็มเนี่ยเราจะช่วยให้เด็กไม่กลัวเข็มอะไรยังไงนะ ซึ่งตอนที่สอบนะเราบอกเลยว่า คือตื่นเต้นมากแบบว่าพูดไม่ค่อยออกอะ่ะ จริง ๆ ตอนที่เราซ้อมอะ่ะ หรือว่าตอนที่เราพูดกับคนไข้ในโรงพยาบาลที่เราทำงานอยู่เรายังรู้สึกว่าเราพูดได้ลื่นไหลแล้วก็smooth มากกว่าตอนที่เราสอบนะคะ แล้วก็พอ มาถึง scenario ที่ 2 เนี่ย เป็น scenario ที่เราพูดนะคะ speaking ได้ค่อนข้างดีกว่า scenario แรกเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่เดิมนะ ซึ่งสถานการณ์เนี่ยก็คือมีคนไข้นะคะ มานัดส่องกล้องนะคะ ก็คือทำ colonoscope นะคะอาทิตย์หน้า เราจะต้องให้ข้อมูลว่าคนไข้เนี่ยจะต้องเตรียมลำไส้อย่างไรบ้างนะ ต้องอดน้ำอดอาหาร แล้วก็ต้องวางยาสลบ แล้วคนไข้เนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บปวดระหว่างทำนะคะ เราจะต้องให้คำแนะนำเขาอย่างนี้นะ ซึ่ง part นี้เป็น part ที่ smooth นะ แล้วก็เราว่านะ การที่เราสอบที่เมืองไทยนะ ดีอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์เนี่ย อาจารย์เนาะเป็นชาวต่างชาตินะ ไม่แน่ใจเขาว่าเขาเป็นประเทศอะไรนะคะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจเนาะในเรื่องของการสื่อสารกับคนไทยนะ อาจารย์เนี่ยพยายามที่จะช่วยมากๆนะคะ ในการสื่อสารเนาะ ทำให้รู้สึกว่า โอ้ รู้สึกดีมากที่ฉันเลือกสอบที่เมืองไทยนะคะ ก็อันนี้ก็คือการสอบ OET ของเรานะคะ แล้วก็หลังจากที่นอนรอนะคะ มา 3 อาทิตย์นะคะ คะแนนก็ออกมานะคะ ซึ่ง part ที่เราผ่านนะคะ ก็คือ part listening แล้วก็ <laughs> ผ่าน part เดียวนะ นอกนั้นก็คือไม่ผ่านนะ ได้ B อยู่ part เดียวนะคะ นอกนั้นก็คือ C บวกนะ โดยที่ listening เนี่ยเราได้ 350 นะคะ ส่วน reading เนี่ยเราได้ 330 นะ อันเนี้ยเราบอกเลยว่าเราพลาดนะ ตรงที่เราอาจจะทำข้อสอบไม่เยอะนะ แล้วก็ตรง part C ของ reading นะ ก็คือเราอะทำไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็ส่วน writing นะ ก็คืออย่างที่บอกเขียนหายไปหนึ่ง paragraph นะ ซึ่งเป็น paragraph ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็ได้ 300 คะแนนนะ ส่วน speaking เราก็ได้ 300 คะแนนนะ ก็อาจจะต้องไปฝึกฝนมากกว่านี้นะคะ แต่สำหรับเรานะ เราคิดว่านะคะ การสอบครั้งหน้าเนี่ย เราอาจจะลงติวเนาะ แล้วก็อาจจะลงทำ mock test นะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้าเกิดเราไปติวนะคะ ที่สถาบันไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ เพื่อนนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่อยากได้หนังสือฟรีนะคะ ก็ส่งข้อความมาหาเราได้นะ ที่เพจ Yaneen Vlog นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งหนังสือนะคะ ไปให้เพื่อนๆนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสอบ OET ครั้งแรกของดิฉันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดไปเรียนที่ไหนหรือไปติวที่ไหนนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ